ทดสอบ 1 2 1 2
อวนี่เนาะ รถละกี่เดือนเปลือเนาะ
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย พระคุณเจ้าบรรดาพระสงฆ์ คณะซิสเตอร์ และพี่น้องทุกท่านที่มาจากกรุงเทพและมาจากทางไกล และพี่น้องของพวกเราที่หมู่บ้านป่าตึงนี้ด้วยและหลายหมู่บ้านใกล้ๆนี้ วันนี้พวกเราทุกคนมาร่วมในบูชามิสซาขอบพระคุณโมทนาคุณพระเป็นเจ้า สำหรับโอกาส 50 ปีที่นี่ ข้าแต่พระเจ้าทุกครั้งที่มีพิธีกรรมระลึกถึงการถวายบูชานี้ก็เท่ากับว่าเป็นการไถ่ข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดขอโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างเหมาะสมด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระเจ้าสถิตกับท่าน จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น อาศัยพระบุตรสุดที่รักพระองค์ทรงสร้างมนุษยชาติตามภาพลักษณ์ของพระเจ้า อีกทั้งทรงพระกรุณาปฏิรูปให้มีชีวิตใหม่เหตุฉะนี้สิ่งสร้างทั้งมวลจึงรับใช้พระองค์ มนุษย์ผู้รับการกอบกู้พากันสรรเสริญพระองค์บรรดานักบุญ และบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้